มาชมสระเพลงกันครับสระเพลงก็ตั้งอยู่บริเวณ ใกล้ๆปราสาทหินพนมวันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น อุโมงค์ต้นตาลนะครับต้นตาลเยอะมากนะครับ มีนกเป็ดน้ำด้วยเสียงบินอยู่นู่นนะครับ ดูภาพบรรยากาศนะครับ ก็เป็นสระโบราณนะครับสระเก่าแก่เลย ดูธรรมชาตินะเพื่อนๆ ก็น่ามานั่งปิกนิกนะครับเพราะว่าจะมีร่มทั้งวันนะครับ ต้นตาลก็ขึ้นเป็นอุโมงค์ รอบสระไปนู่นนะครับนู่น นู่น เนื้อที่ก็หลายไร่อะ สวยงามนะครับ อุโมงค์ต้นตาล สระเพลง ดูนะครับ สั่นหน่อยนะไม่ได้เอาไม้กันสั่นมาด้วยวันนี้ ก็เป็นแหล่งนะครับ อาศัยของนกธรรมชาติด้วยนะครับ นกต่างๆก็เยอะแยะนะครับก็จะมาหากินหาอาศัยอยู่ในสระ ในสระก็จะเป็น ป่าสระบัวหลวงด้วยนะครับ มันก็เป็นต้นธูป บรรยากาศ ร่มรื่น น่ามานั่งปิกนิก ถ้าเพื่อนๆท่านไหนเคยเที่ยวหรือเคยผ่านมานะครับตรงสระเพลงก็คอมเมนต์บอกผมได้นะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปง่ายๆนะครับ พามาชมสระเพลง เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปชม ปราสาทหินพนมวันนะครับ ซึ่งอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละ แต่นี้มาดูสระเพลงก่อน วิวสวย ร่มรื่น ลมเย็นพัดสบาย ก็มีชาวบ้านเขาก็มา นั่งเล่นนอนเล่นอยู่นะครับ ตั้งอยู่ตำบล บ้านโพนะครับ มีปลาขึ้นผุดด้วย ถ้าใครมีกล้องส่องนกนะ มาส่องดูนก เขาหากิน การเดินทางก็สะดวกสบายนะครับผมขับรถมาเมื่อกี้ก็ถนนหนทางก็ดีกว่าเมื่อก่อนเยอะนะครับ แต่ไฮไลท์วันนี้ก็นี่แหละครับอุโมงค์ต้นตาลนี่แหละครับ พูดถึงก็น่ามาเดินเล่นเดินออกกำลังกายอยู่นะ ถนนติดถนนด้วยนะครับ ไม่ได้เข้ามาลึกเลย ซึ่งด้านหน้าทางเข้าขวามือตรงนั้นก็จะมี ป้ายบอกนะครับบอกประวัติอยู่นะครับว่า สระเพลงนะครับเป็นประวัติเกี่ยวกับสระเพลงเนาะตรง โขด หินตรงนั้นนะครับ ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปผมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปง่ายๆครับ ไม่ใช่สายเที่ยวนะพอดีผ่านมา ก็เลย แวะถ่ายบรรยากาศ ร่มรื่นร่มรื่นให้เพื่อนๆได้ชมกัน กับบรรยากาศอุโมงค์ต้นตาล ที่สระเพลงนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอตัวก่อนนะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปผมสำหรับเพื่อนท่านไหนนะครับชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์ผมด้วยนะครับสำหรับเพื่อนที่เข้ามาชมคลิปผมครั้งแรกก็ฝากกดติดตามไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของผมนะครับ ลมเย็นมากนะสบายเลย อยู่บ้านก็เปลืองค่าไฟเนี่ยลมพัดชิวๆ